สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆมาทำขนมคลีนนะคะ ถึงเอาใจเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังลดความอ้วน แต่ว่ายังต้องอยากกินของหวานอยู่ใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ บราวนี่กล้วยหอมสูตรคลีนนะคะ ไม่มีแป้งเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ข้าวโอ๊ตแทนแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ ยังคงความหอมอร่อยเข้มข้นหนึบหนับอยู่นะคะ แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรหวานน้อยนะคะ อยากทำแบบนี้แล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทำบราวนี่กล้วยหอมคลีนกันนะคะ ซึ่งวิธีทำเนี่ยก็จะง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราจะปั่นทุกอย่างรวมกันเลยนะคะ เริ่มแรกเลยเราจะใส่ข้าวโอ๊ตลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราปั่นข้าวโอ๊ตก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วยกล้วยหอมลงไปเลยค่ะ นมอัลมอนด์นะคะ ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็ผงโกโก้นะคะ แบบเข้มข้นค่ะ น้ำตาลหญ้าหวานค่ะ น้ำตาลนี้เราสามารถเพิ่มรสได้ตามชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็เติมได้ค่ะ เกลือค่ะ เบกกิ้งโซดา น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชนี้เราจะใช้น้ำมันอะไรก็ได้นะคะ อย่างเช่นน้ำมันคาโนล่า น้ำมันทานตะวัน น้ำมันมะกอกนะคะ ได้หมดเลย สุดท้ายกลิ่นวานิลาลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ ปั่นจนเข้ากันแบบนี้เลยนะคะ พอเราปั่นส่วนผสมได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเทใส่ถาดเลยค่ะ วันนี้ใช้ถาดอบขนาด แปด นิ้วคูณแปด นิ้วนะคะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทำการเกลี่ยนะคะ ให้เรียบค่ะ พอเราเกลี่ยตัวบราวนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตกแต่งหน้าด้วยกล้วยหอมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าอบกันค่ะ เอาเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ บราวนี่กล้วยหอมคลีนของเรา ง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันได้เลยค่ะ